สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ BY Station ของเรามาอัปเดตสลากของธ.ก.ส.ชุดใหม่กันนะฮะ ชื่อชุดว่ามังกรหยกครับผม สลากชุดนี้เพิ่งจะเริ่มขายกันวันที่ 17 พฤษภาคม 2568 นี้นะครับ ใครสนใจเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในตัวของสลากกันนะฮะ สำหรับสลากชุดมังกรหยกครับเป็นสลากออมทรัพย์นะครับของธนาคารธ.ก.ส.อายุฝาก 2 ปีนะฮะรับฝากหน่วยละ 100 บาท โดยจะซื้อผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile หรือหน้าเคาน์เตอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ 1 เลข 100 บาท ฝากอายุขั้นต่ำเนี่ย3เดือน ถ้าเกิดว่าถอนก่อน 3 เดือนนะฮะจะถูกหักหน่วยละ 2 บาท ก็คือถ้าเกิดเราซื้อวันนี้แล้วภายในก่อน 3 เดือนนั้นเราไปถอนออกเราจะถอนได้แค่ 98 บาท แต่ถ้าเกิดว่าเลย 3 เดือนไปแล้วนะครับจะได้เต็มๆ 100 บาทนั่นเองสำหรับอัตราดอกเบี้ยเมื่ออยู่ครบ 2 ปีเนี่ยจะได้หน่วยละ 40 สตางค์นะฮะคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.2% ต่อปี แต่ยังไม่หมดนะ เพราะว่าสลากพวกนี้จะมีรางวัลขั้นต่ำเมื่อเราซื้อตามกำหนดอายุนะครับแล้วก็ในส่วนของการออกรางวัล สลากตัวนี้จะออกทุกวันที่ 16 ของเดือน ซื้อ 15 ก็ลุ้น 16 กันได้เลยนะถ้าใครสนใจ เรามาดูในส่วนของรางวัลกันบ้างนะฮะในส่วนของรางวัลตัวนี้ซื้อ 100 ลุ้นรางวัลที่ 1 กันที่ 10 ล้านบาท แล้วก็มีต่างหมวดอยู่ที่ 10,000 บาท 99 รางวัล รางวัลที่ 1 มีรางวัลเดียวนะครับ รางวัลที่ 2 หมุน 3 ครั้ง 5,000 บาท รางวัลที่ 3 หมุน 10 ครั้ง 2,500 บาท ส่วนเลขท้ายจะมี 2 รางวัลด้วยกันนะครับ ก็คือเลขท้าย 4 ตัว หมุน 1 ครั้ง 600 บาท และเลขท้าย 3 ตัว หมุน 2 ครั้ง 10 บาท พอเรามาดูที่เลขท้ายกันแล้วครับ รางวัลขั้นต่ำที่จะเกิดขึ้นก็คือที่ 3 ตัวนะ ต้องซื้อกันอยู่ที่ 100,000 บาทนะครับ พอซื้อ 100,000 บาทเราจะถูกแน่ๆ20 บาท ก็คือ 10 บาท 2 ครั้งนั่นเอง เท่ากับว่าถ้าเกิดคนซื้อ 100,000 บาทนะฮะ จะได้ 2 อย่างก็คือในส่วนของตัวดอกเบี้ย 0.2 เมื่อสักครู่ที่บอกไป แล้วก็รางวัลอีก 20 บาท อัตราดอกเบี้ยก็จะอัพขึ้นเป็น 0.44% นะครับต่อปี ส่วนอีก step หนึ่งนะครับก็คือต้องมาถูกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวไปด้วยเนี่ยก็ต้อง up ไปที่ 1 ล้านบาทเลย เพราะ 1 ล้านบาทเนี่ยจะถูกรางวัลทุกงวดนะครับแน่ๆอยู่ที่ 800 บาท ก็จะเป็นตัวนั้น 600 แล้วก็ตัวเลขท้าย 3 ตัว 20 บาทอีก 10 ครั้งก็คือจะได้ทั้งหมด 800 บาทต่อเดือน แล้วก็บวกกับตัวเปอร์เซ็นต์ของดอกเบี้ยอีก 0.2 ถ้าเกิดซื้อ 1 ล้าน อัตราดอกเบี้ยจะเปลี่ยนเป็น 1.16% ต่อปีครับสำหรับใครที่อยากจะตัดสินใจซื้อในวงเงินนะครับก็จะได้รู้ว่าควรที่จะขยับขึ้นไปที่เท่าไหร่นะฮะก็จะมี 100,000 และ 1 ล้านนะก็จะถูกรางวัลแน่ๆทุกเดือนแล้วก็ไปลุ้น 10 ล้านกันในทุกๆ เดือนนั่นเอง แล้วธ.ก.ส.เองก็จะมีรางวัลพิเศษนะครับให้อีกรางวัลละ 1 ล้าน 16 รางวัล โดยแบ่งออกเป็นการออกรางวัลละ 2 ครั้งนะครับโดยในปี 68 นี้ก็จะออกในเดือนมิถุนา กันยาธันวานะยังอยู่ครบนะครับณวันที่เรา on air นี่น่าจะยังอยู่ครบ จะมีมีนามิถุนากันยาธันวาและปี 70 คือมีนาคมนะฮะก็กระจายไปตลอด 2 ปีที่เราซื้อกันนะครับ ตัวนี้จะครบ 2 ปีวันชนวันเลย สมมุติว่าเราซื้อ 25 พฤษภา68 ก็จะไปครบ 25 พฤษภา70 เลยนะฮะสำหรับใครที่มองดูในส่วนของสลากอยู่ก็ลองดูว่าเผื่อชุดนี้จะถูกใจท่านนะครับสำหรับชุดมังกรหยกนะฮะไปซื้อกันได้ที่ธนาคารธ.ก.ส.ทั้งแอปพลิเคชัน และที่สาขา เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับใครที่ต้องการเข้าไปดูนะสวัสดีขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมนะฮะยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เลี้ยงกาแฟเราด้วยนะครับถ้าเกิดกรุณาสวัสดีสวัสดีครับ